แม่นสิทุกข์ยากหายเขินขาดแลงง่ายก็ตามถอน อย่าสิลืมศีลทานให้พำเพียรรักษาไว้ อย่าสิไล่ลืมถิ่มข้องถ้ำหีดเก่าข้องพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอนมาซะแล้ว สวัสดีครับ ทักทายสวัสดี เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านทุกคน วันนี้ได้มีโอกาส กลับมา <laughs> สูดกลิ่นอายธรรมชาติ ในสภาพแวดล้อม ที่เต็มไปด้วย ผืนท้องทุ่งนา ช่วงนี้อยู่ในช่วง หลังการเก็บเกี่ยวนะ หลังจากที่ ข้าวนาปลังได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็พักเบรก ช่วงพักเบรกเนาะหนึ่งเดือน ประมาณ วันที่ห้าเดือนหน้าก็จะเริ่มปล่อยน้ำเนาะ จากเขื่อนใหญ่ส่งมาตาม คูคลองเข้าไปตามเลือกสวนไร่นาเนาะ ช่วงนี้ก็พักเบรก ช่วงพักเบรกนี้ก็ก็ถือว่า ถึงจะเบรกไงก็ยัง <laughs> มาดูแลอยู่เนาะมาตัดหญ้าตัดอะไรเนาะพร้อมที่จะลงนาตลอดเนาะ แต่ก็มีเวลาพักผ่อน ก่อนที่จะทำนาปีเนาะของ อันนี้คือภาคตะวันตกเนาะจังหวัดกาญจนบุรี ที่ที่ผมอยู่นี่ก็คือ บ้านดอนสะ อำเภอพนมทวนจังหวัด กาญจนบุรี พื้นที่แถวนี้อำเภอนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีภูเขาเท่าไหร่เนาะ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งพนมทวนไปฝั่งนู้นที่อยู่ข้างหลังที่มองเห็นภูเขาอยู่ แต่ตรงที่ผมนั่งอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นท้องไร่ท้องนา อันนี้ก็คือเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วที่เขียวๆก็เป็นตอฟางตออะไรเนาะโดนฝนโดนอะไรก็เขียว เอาธรรมชาติเนาะเสียงธรรมชาติมาฝาก <laughs> เพื่อนๆกัลยาณมิตรเนาะที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกเนาะ เขาบอกว่าถึงสิทุกข์ยากง่ายเขินขาดแห้งง่าย ถึงเราจะทุกข์ <laughs> จะลำบากขนาดไหนสิ่งที่เรา จะลืมเสียไม่ได้ก็คือศีลเนาะทานศีลลืมทาน อย่าลืมศีลลืมทานเนาะ คือการ เขาเรียกว่าเป็นเสบียงเนาะ <laughs> เป็นเสบียง เพราะเรามีความเชื่อนะว่า มีความเชื่อว่า คนเราเกิดมาเนาะ เกิดมาเพราะ ผลแห่งกรรม <laughs> กฎแห่งกรรมที่ได้เคยกระทำไว้เนาะการเวียนเกิดเวียนตายการเวียนว่ายตายเกิดเนาะ เกิดไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปเกิดทุกสิ่งทุกอย่างทุกภพทุกภูมิอะไรเราเคยเกิดมาหมดเนาะ ตามแรงเหวี่ยงของกรรมที่เรากระทำเนาะเรามาเกิดเป็นมนุษย์สุดประเสริฐ <laughs> มนุษย์ก็คือสัตว์ประเสริฐแล้วเนาะได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ ควรที่จะ รักษาเนาะรักษา ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนาะคำว่ามนุษย์ก็คือผู้ที่มีจิตใจที่สูงส่งเนาะ สูงกว่าสัตว์เดรัจฉานสูงกว่าสัตว์นรกสูงกว่าเปรต สูงกว่า อสุรกายเนาะ คือความเป็นมนุษย์เนาะ เราจะสูงได้ก็เพราะจิตใจเนาะสภาพจิตใจที่มีศีลมีธรรมมีทาน การให้ทานการรักษาศีลหรือการเจริญภาวนานี่ก็คือสูง กว่าภพภูมิ เป็นอบายภูมิทั้งสี่เนาะ นี่คือความเป็นมนุษย์เนาะ ถึงเราบางครั้งบางคราวเราเกิดมา เกิดความแตกต่างตั้งแต่ ชาติกำเนิดเนาะบางคนเกิดมาในตระกูล ที่สูงส่ง บางคนก็เกิดมาในตระกูล ที่ ลำบากเนาะลำบาก นี่เราก็ต้องยอมรับว่าเออเพราะผลแห่งกรรม ก็คือการกระทำที่เราเคยกระทำไว้ในอดีตเนาะ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบให้เนาะคนที่ชอบให้ชอบเสียสละอะไร เราเกิดมาเราก็จะเออ ไม่ลำบากเนาะ เกิดมาในฐานะที่ ร่ำรวยเนาะ เพราะบางคนลำลำบากมาก็เพราะเราต้องนึกว่าเออเราไม่เคยให้ทาน <laughs> เราไม่เคยให้ทานเราไม่เคยเสียสละอะไรบางครั้งบางคราวหรือเพราะเป็นเศษ แรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องเชื่อในอย่างนี้เนาะต้องเชื่อ ถ้าเราไม่เชื่อเราลองย้อนมองไปดูว่าเออทำไมคนเรามันแตกต่างกัน ทำไมมันแตกต่างกัน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานนะแม้แต่หมา <laughs> แม้แต่แมวเนาะก็ยังแตกต่างกันนะเพราะอะไรนั่นเห็นไหม มันไม่ใช่ความบังเอิญนะ มันเป็นกรรมมันเป็นคือกรรมคือการกระทำที่เราเคยทำไว้ในอดีตทั้งนั้นนี่คือความเชื่อเนาะ เราก็ต้องมีความเชื่อก่อนนะ ถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็จะทำอะไรตามอำเภอใจตัวเอง เราก็จะโทษทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ถ้าเราไม่มีความเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยเราจะโทษทุกอย่างเกิดมาลำบาก หากินลำบาก เจออะไรมากระทบหน่อยก็ด่า เกลียวกราดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ด่าตะพึดตะพือ ถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยแต่ถ้าเรามีความเชื่อว่าเออมันเกิดจากผลแห่งกรรมที่เราเคยกระทำในอดีตทั้งนั้น หลายภพหลายชาติ เกิดจากกรรมที่เราเคยกระทำมา เราที่เราเจอเราอะไรประสบพบเจอต่างๆมันไม่มีความบังเอิญ บังเอิญจังเลยไม่มี <laughs> ไม่มีคำว่าบังเอิญจังเลยทุกสิ่งทุกอย่างถูกลิขิต ถูกขีดเส้นเอาไว้แล้วว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราจึง ต้องมีสติเนาะต้องมีสติ เจออะไรเจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรขึ้นมาก็ต้อง ใช้สติใช้ปัญญาแก้ไข พอเจออะไรหนักๆก็เชื่อว่าเออเราเคยทำเขาไว้ บางทีเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเห็นหน้าเรามาด่าเรามาตีเรา จะฆ่าเราซะอย่างนั้นเห็นไหมเราเคยทำ พอพูดไปถึงตรงนี้ก็เออ นึกสงสารเมื่อวาน เมื่อวันก่อนเนาะที่ ในตัวเมืองขายทุเรียนนะ อยู่ข้างถนนเนาะริมถนนเนาะ ที่ตรงนั้นมันมันไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> มันไม่ใช่แยกไม่ใช่อะไรเลยนะ รถวิ่งมาเสียหลักซะงั้นวิ่งไปชน โอ้โห เขาบอกว่ามีตายคนหนึ่งบาดเจ็บ รถนี่ชนเสียหลักชนมันไม่น่าจะเหวี่ยงขนาดนั้นอยู่ดีๆวิ่งมาเสียหลักซะงั้น มันเลยสี่แยกมาตั้งไกลแล้วเป็นสามสี่สิบเมตรแล้วมันไม่มีไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ ก็ยังโดนเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่ากรรม ที่เคยกระทำไว้กับเขานะมันเป็นการ มาเอาคืนเนาะเป็นการมาเอาคืน เนี่ยเราต้องเชื่ออย่างนี้เนาะ เราที่ยอมรับนับถือ พุทธศาสนาหรือแม้แต่ศาสนาไหนๆก็ต้องมีความเชื่อว่าเออเราได้ไปเกิดศาสนานั้นๆแล้วก็เพราะกรรมเพราะแรงเหวี่ยงของกรรมให้ไปเกิดในที่นั้นๆเนาะ แม้อยู่ไกลกันสุดขอบฟ้าเขาเขียวก็ยังดึงมาหากันมาเป็นคู่ชีวิตกันเห็นไหม มันเป็นแรงเหวี่ยงของกรรมทั้งนั้นไปอยู่ไกลขนาดคนละขั้วโลกก็ยังกลับมา เจอกันได้มาอยู่ด้วยกัน บางคน นับถือศาสนาหรือไม่มีศาสนาอื่นคนละศาสนา มาเจอกันก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันเห็นไหม เห็นเยอะแยะไปนั่นเห็นไหมนี่คือกรรมจะเหวี่ยงไป ถูกลิขิตนะ <laughs> ถูกขีดเอาไว้ ถูกขีดเอาไว้ ฉะนั้นถึงเราจะเป็นคนเกิดมาในฐานะที่สูงส่ง เราก็อย่าชะล่าใจหลงระเริง เพราะว่า กรรมเนี่ยคือการกระทำเนี่ยมันจะเหวี่ยงไป ตามจิตของเราที่เราบันทึกถูกบันทึกเราทำอะไรว่ามันจะบันทึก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 นะ มัน มันบันทึกเร็วมากไม่มีเครื่องบันทึกไหนที่จะ มี ความสามารถที่จะบันทึกได้ เยอะมากกว่าจิตที่มันบันทึกภพชาติมาเกิดมา ทุกภพทุกชาติบันทึกเอาบันทึกบันทึกบันทึก พอบันทึกมันถึงเวลามันให้ผลเนาะมันก็จะมาให้ผลให้ผล บางคนทำดีมาทั้งชีวิตก็ยังได้รับผลคือ เศษของกรรม เจ็บป่วยกระเสาะกระแสก็มีคนรวยเห็นไหมไม่มีความสุข กลายเป็นคนป่วยติดเตียงก็มีอย่างก็มีไม่ ไม่มีความสุขในการใช้เงิน <laughs> ที่ตัวเองมีอย่างนี้ก็มีเห็นนะ มันมีทุกอย่างถ้าเรามองลึกๆมองเพราะว่ากรรมนี่มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนเนาะ เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน เขาเรียกว่าอนะมัตตเคสังสาเร ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด คือมีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะ มันลึกจริงๆมันลึกจริงๆแต่เราอาศัยว่าความเชื่อของเราเนี่ยเนาะความเชื่อเราเชื่อในกรรม ในผลของกรรม ยาทิสังวปเตปิชังตาทิสังลปเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปะกาลีจะปาปะกัง บุคคลหว่านพืช เช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำดีดีทำชั่วชั่วเลยเนาะ ไม่ไม่ใช่ทำดีได้ดีนะทำชั่วได้ชั่วนะคือทำดีดีเลย เพราะมันดีตั้งแต่ที่เราคิดจะทำแล้วอืม แค่เราเห็นคนทำดีสาธุนั่นมันดีตั้งแต่ คือสาธุเนี่ยมันดีตั้งแต่ใจข้างในแล้วนะ ทำชั่วแค่คิดขึ้นว่าจะทำมันก็ชั่วแล้วใจมันชั่วแล้วมันหาอุบายหาวิธีอะไรต่างๆอ่ะ เห็นไหมแค่คิดว่าจะทำแล้วมันยังชั่วมาจากใจแล้ว พอใจมันชั่วแล้วมันก็ออกมาจากออกมาทางวาจาคำพูดออกมาทางการกระทำทางกายเห็นไหม ความดีความชั่วนะเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะมันบันทึกเข้ามาของมัน <laughs> มันทำงานของมันเร็วมากเนาะมันทำงานเร็วมาก นี่คือจิตจิตของคนเราเนาะ ฉะนั้นเออเราเกิดมาได้เกิดถือชาติกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราอย่าหลงละเลง อย่าหลงละเลงในความเป็นมนุษย์เนาะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนภพภูมิไปได้เร็วมากเนาะ เห็นไหมสัตว์เดรัจฉานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะมีเป็นล้านๆชนิดนะเต็มไปหมดนะมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากอะไร บางครั้งบางคราวสัตว์พวกนั้นเขาก็เคยเป็นคนเป็นเทวดาเคยเป็นทุกอย่างเหมือนกันกับเราเนาะ นั่นก็แรงเหวี่ยงของกรรมที่เขาได้ไปชดใช้ในชาติกำเนิดนั้นๆเนาะ บางคนขนาดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ลืมชาติกำเนิดตัวเองก็มีเออเคยเกิดเป็นคนเขามาวนเวียนอยู่ที่บ้านเออ เคยอยู่ครอบครัวไหนเขามาอยู่วนเวียนอยู่ครอบครัวนั้นแหละบางครั้งบางคราวเราไม่รู้เนาะแล้วก็ไปฆ่าเนาะ งูเข้าบ้านตะขาบเข้าบ้านอาจจะเคยเป็นญาติพี่น้องของเรา จิ้งจก นกหนูปูปีกพวกนี้เขาอาจจะเคย <laughs> เป็นญาติพี่น้องของเรา เขาจำจำได้ว่าเขาเคยเกิดที่นี่เคยอยู่ที่นี่เขาก็มา บางครั้งบางคราวเราไม่รู้เนาะเราไม่รู้ เพราะการสื่อสารเราไม่รู้ว่าสื่อสารกันยังไง เขามาอาศัย เราก็ไปฆ่าไปทำลายเขาเนาะกลัวเขามาทำร้ายเรา ไม่ฆ่ามันไม่ฆ่ามันได้ไงเดี๋ยวมันมาฆ่ามากัดเรา จะทำยังไงเราก็คิดไปอย่างนั้นเนาะ กลายเป็นไปฆ่า <laughs> ญาติพี่น้องของตัวเองพ่อแม่พี่น้องตัวเองปู่ย่าตายายตัวเองก็มีมันเป็นอย่างนั้นนะนี่คือกรรม นี่คือกรรม นี่ถ้าเรามีความเชื่อเนาะมีความเชื่อเราก็จะไม่หลงละเลงเราก็จะตั้งหน้าตั้งตา ให้ทานรักษาศีลมีเวลาก็เจริญภาวนาเนาะดูจิตดูใจตัวเอง การภาวนาไม่ใช่ว่าต้องไปนั่งหลับหูหลับตาอยู่ที่วัดไม่ใช่แค่เรารู้สภาพจิตใจที่เกิดดับเกิดดับของเรานี่คือการภาวนาเนาะ เห็นว่าเออจิตใจมันกำลังเป็นยังไงอยู่ เห็นมันรู้เห็นมันรู้เท่าทันมันเห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ย ตามอาการที่มันไปกระทบเนาะเห็นนี่ก็คือการเจริญภาวนา ทำให้จิตใจสงบเนาะ ไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่าน นะเราสามารถทำได้ในที่ทุกหนทุกแห่งเนาะ ทานเราก็สามารถให้ทุกหนทุกแห่งเหมือนกันเพราะว่าบุญในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุมีเป็นสิบสิบยี่สิบอย่างเนาะ การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาการอนุโมทนาบุญ ที่คนอื่นกระทำยินดีในบุญที่คนอื่นกระทำพวกนี้เป็นบุญทั้งนั้นเลยเป็นบุญในทางศาสนาทั้งนั้น การฟัง ฟังเทศน์ฟังธรรมใน YouTube อะไรต่างๆก็เป็นเห็นไหม การฟังธรรมตามการทำอะไรตามความคิดเห็นให้ตรงเนาะ คิดเห็นว่าเออทำดีดีทำชั่วชั่วเนี่ยเป็นบุญในทางพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเห็นไหม การทำบุญมันมีหลากหลายวิธี การมีเมตตาต่อเพื่อน ร่วมโลกอย่างเงี้ยการมีเมตตาต่อสัตว์อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นบุญทั้งนั้น เห็นไหมบุญมันมีคล้ายๆว่าเป็นธรรมชาติ บุญเป็นธรรมชาติ ที่เราสามารถที่จะแตะต้องได้มันมี ทุกอนู มันมีทั่วทุกหนทุกแห่ง นี่คือบุญจริงๆเนาะ มันเกิดมาจากสภาพจิตใจของเราสภาพจิตใจของเรา เราไม่ต้องจำเป็นต้องเออบากหน้าไป เข้าวัดเข้าวาไปหาพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ บางทีไปเจอพระสงฆ์องค์เจ้าทำผิดศีลผิดธรรมอย่างใจเกิดอคติเป็นบาปอีกเอานั่นเห็นไหม นั่น ฉะนั้นการทำบุญเนาะ การเป็นมนุษย์จริงๆคือ อยู่ที่ไหนก็เป็นมนุษย์เนาะ ทานก็มีอยู่ที่ใจของเรา ศีลก็มีอยู่ที่ใจของเรา ศีลคือคือความเป็นปกติเนาะคำว่าศีลเนี่ยก็คือความเป็นปกติแห่งใจเนาะ การละเว้นก็คือการละเว้นความเป็นปกติเนาะ ศีลข้อที่หนึ่งเห็นไหม การละเว้นเออละเว้นจากการฆ่านะใจมันไม่มีคิดจะฆ่ามันก็ไม่ฆ่าเลยเห็นไหม เออข้อสองก็ไม่คิดจะขโมยของคนของคนอื่นมาเป็นของตนเองเห็นไหม สมบัติใครของใครของเขาเขาก็รักของเขาเขาก็หวงของเขาจะไปเอาของเขาทำไม พอใจยินดีในสิ่งของที่ตัวเองหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเห็นไหม นี่ก็ทานเอ้ยนี่ข้อศีลข้อที่สองข้อที่สามไม่ประพฤติผิดลูกผิดผัวผิดเมียเขา ของของใครเนาะเขาก็รักของเขาเขาก็หวงของเขา เราจะไปประพฤติผิดทำไมประมาณนั้นเห็นไหมนี่ก็เป็นศีล ไม่ไปโกหก พูดโกหกมดเท็จทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่ก็เป็นศีลเนี่ยนะ ไม่ดื่มสุราของมึนเมาไม่สุคำว่าสุราเมรัยนะสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาก็คือ ความ การทำให้ตัวเองเกิดความประมาทเกิดความประมาท เกิดความประมาทถ้ากินเข้าไป เยอะๆทำให้สติสตังขาดหายไป สามารถที่จะทำผิดศีลข้ออื่นได้เห็นไหมนี่คือศีลนี่คือความเป็นปกติเนาะ ความเป็นปกติแห่งใจนะเราก็สามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องไปเอออธิตั้ง ปวารณาต่อหน้าพระเนาะ คือเราเจตนาคือตั้งเจตนาขึ้นมาเลยว่าเราจะรักษาศีลห้า แม้แต่ศีลแปดเนาะเราสมาทานต่อหน้าหิ้งพระที่บ้านเรา เราก็ทำของเราศีลแปดมันมีอะไรบ้าง เห็นไหม แล้วก็สามารถทำได้ ในที่ทุกหนทุกแห่งนะ นั่นนะ นี่คือความเป็นมนุษย์เนาะที่สมบูรณ์แบบก็คือมีศีลมีธรรม มีศีลมีธรรม จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปจนสามารถดับทุกข์ ดับทุกข์ได้ก็เริ่มจาก สิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆก็เริ่มจากใจของเราเนาะ ก็เลยนำ ปกิณกธรรม มาฝากเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านทุกคน วันนี้ เชฟนนท์ได้เดินทางมาอยู่ในท่ามกลาง ท้องไร่ท้องนา ฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกบเสียงเขียดเสียง ธรรมชาติจริงๆธรรมชาติโดยรอบ ให้ดูธรรมชาติโดยรอบ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกของชาวนา ดู พระอาทิตย์กำลัง ทอแสง ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วตอนนี้ ธรรมชาติดีทีเดียววันนี้ไม่ร้อนอบอ้าวเนาะ ลมพัดเย็นสบาย ก็มาส่งกำลังแรงใจเช่นเคยครับผมไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไร เจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรก็ขอให้ใช้สติ ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนั้นๆ ให้ก้าวพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ทักทายสวัสดีมีความสุขทุกท่านทุกคนครับสวัสดี